หาตีปลาโด หมายในป่ารกๆ ใช้เหยื่อสด นี่ รกมาก ลุยป่ามาเลยอ่ะ โคตรรก เดี๋ยวรู้เรื่อง โดดแล้ว หมายป่าที่ ตัวไม่ใหญ่หรอก แต่มันก็โดน ไซส์โลกว่า นี่สายช็อกนี่ เหนียว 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 เหมือนติดคิวอีกอะ มาเล่นปลาโด แต่มาติดปลากดด้วย กดไซส์ใหญ่เลย ไซส์สวย นี่ปลาโด ปลาโด เอามาทำเหยื่อ นี่ยังไม่ตาย ตัวสวยๆ สายช็อกนี่ จัดชุดใหญ่ โอ้โห กินคนเดียวมันกินยังไงหมด จะเก็บไว้ทำเหยื่อก็ไม่ได้ <laughs> มันต้องกินน่ะ เออ คนเดียวเว้ย ไซส์ประมาณเกือบๆ 2 โลอ่ะ ตัวสวยๆ เลย ปลาที่จะทำเหยื่อ เอาปลากดทำเหยื่อ แล้วก็เอามาตกปลากด ดูปลากด นี่ไซส์สวยๆ เอาปลากดแลกปลากดมาทำเหยื่อ